สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้องTL และน้อง LT แต่วันนี้น้องปิ่นสิออกไปส่งของ ออกไปส่งข้าวปุ้นแห้ง ไปไหนนะ ไปนำนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มีผู้โดยสารน้อยไปนำ สวัสดีครับ สวัสดีครับยัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอา มีน้อง LT ไปนำ ผู้โดยสารน้อย นั่งรถไปเป็นหมู่แม่ปิ่นบ่ หือ อันนี้เฮาสิไปส่งทางในบ้าน ตอนนี้คนฮู้จักสั่ง อันนี้ 3 โล แล้วก็อีกโลนึง ไปส่งของกับแม่ปิ่นบ่ หอบกันไปมะนุงทุงนังปะ เดี๋ยวเฮาไปส่งของหาเงินซื้อเพิดบ่ เดี๋ยวของทางหลังรถเฮา แพ็คเรียบร้อย ใส่กล่องใส่หยังเรียบร้อยแล้ว เตรียมออกไปส่ง ทำอะไร สวัสดีครับ
สบายดี
ทาสีพื้น
ทาสี ทาสี
ทาสีพื้น ไปส่งของกันเด้อ
เด้
ป่ะ เดี๋ยวเฮาออกไปส่งของกับน้องปิ่นกับ LT ครับ สิไปไส สิไปทางใด ผู้บ่าวหล่อนี่ สิไปทางใด ฮะ อันนี้ อย่าไห้เด้อ นั่งรถไปเป็นหมู่แม่เด้อ โอเคบ่ บักหล้าอย่าไห้เด้อ ส่งของกับแม่เนาะ เอ้ย เอาไปโรงเรียนแต่เช้า เพิ่นแต่งโตให้ แต่งโตอีหยังให้เรียบร้อยไปโรงเรียน ส่งเอื้อยไปโรงเรียน ก็เลยซักผ้าซักแพร แพ็คของ เลี้ยงลูกไปพร้อม หาเงินไปพร้อม <laughs> ไปส่งของ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเคอรี่แล้ว มาฮอดหน้าเคอรี่แล้ว มาเอาของลงไปส่ง บักหล้าถ่าอยู่นี่เด้อ ห้ามไห้เด้อ โอเค ห้ามไห้ ถ่าแม่อยู่นี่ โอเคปะ โอเคปะ ฮะ ถ่าอยู่นี่เด้อ หล้าอย่าไห้เด้อ ถ่าแม่จ๋านี่เด้อ ลงไปส่งของแป๊บเดียวนะ โอเคปะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเอาบ๊ายบาย เอาสิยื้อมามือยังไหนบ๊ายบาย แม่ลงส่งของแป๊บเดียวเด้อ ตอนนี้เราก็มาส่งเคอรี่เรียบร้อยจ้า มาส่งเคอรี่เรียบร้อยแล้ว น้องเอลทีนั่งท่ายืนรถ ไป จ้า ให้ละบ่เนาะนั่งท่าแม่ในรถนี่ สวัสดีครับ ขับหูได้หวะ ขับหูได้หวะ ถ้าแม่จ๋าอยู่นี่ก็เห็นว่าอุ้ย อยู่นี่ท่าแม่มาฮอดบ้านเรียบร้อยพี่น้อง น้องเอลทีนอนหลับ ไปเอาปลานะ ไปเอาปลาแล้วกะ ขึ้นมาฮอดรถ รับ ไปเอาปลามา ได้ปลาเนื้ออ่อนมาพี่น้อง ปลา คอยังบ่ได้เยอะเนาะปลาซ่อน ได้เป็นปลาเนื้ออ่อน
เด้แม่ปินเฮ็ดหยังเด้
ปลาเนื้ออ่อนมันๆ ทอดแล้วก็ตำเจียวมะกอกนี่โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องอาหารบ้านๆ แล้วก็มี
เด้
เขียดตักแห้ง
ปีนข้าว
มีเขียดตักแห้ง ตอนนี้พร้อมส่งแล้ว แล้วก็มี เส้นขนมจีนอบแห้งนี่เนาะ เป็นเส้นน้อยๆ เส้นน้อยแห้ง เส้นน้อยๆต้มออกมาสิเหนียวนุ่ม
ให้น้องขายาว
เหนียวนุ่มเข้าเนื้อเข้าหนัง ตอนนี้มีพร้อมส่ง มีปลาเนื้ออ่อน เขียดตักแห้ง แล้วก็ข้าวปุ้น
เบิ้ไอแอลอุ้มมันกัน เบิ้มา
ขาใหญ่
ให้ไอแอลอุ้ม
ขาใหญ่เฮ็ดหยังกัน ฮะ
ลม
สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ลองรุดมือ มาก้นเลย ก้นกับขาน้องเอลที เลิกเรียนมาแล้ว เลี้ยงน้องบ่ลูกโอ้ยจะมาเก็บของเล่นใส่ตะกร้าเด้อหกแผล ของเล่นสะอยู่พุ่นน่ะ
พูดนะ
สวัสดีครับ อุ้ยโซขาใหญ่บ่หั่นน่ะ ฮะ บังลาแม่โซขาใหญ่บ่หั่นน่ะ
บาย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 
ตบมือแปะๆอ่ะเขย่าให้ป้ากับลุงเบิ่งเด้อ
ตบมือ ขยับ
เขย่าคอกเด้อ
กากากาตกได้ กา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 
เด็กเรียนปะวลาเลิกโรงเรียนแล
กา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 
้ วปล่อยน้องลงปล่อยน้องมาสิต่ำน้อง
เด้ เอเอลมี
เอ้าเอ้า
ของเสื้อผ้าอีกเด้
บ่ให้น้องเล่นเด้อ
เจอเจอ
อีอีเลย
เจอเจอ
อีอีเล เลิกเรียนมาเลี้ยงน้องบ่เหรอ
ติวติวติว
มื้อนี้แม่ออกไปส่งของ ไปส่งข้าวปุ้นแล้วก็ไปเอาของมาขายมื้อนี้
โตโล
เอาปลามาขายหาเงิน
โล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 
หาเงินได้ไปโรงเรียนเด้อ
เด้น้องแลบลิ้น
อุ๊ยสิมาแลบลิ้นจั่งใด
เตอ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 
ขายังใหญ่อยู่บ่หั่นน่ะขาใหญ่อยู่บ่อุ้ยขาใหญ่อยู่
อาจารย์โอ้ยแอลจะหลุดมือเลย
ขาใหญ่อยู่ผู้ใดก็อุ้มบ่แพ้ล่ะ แม่ก็นับมือจ้อยเอาจ้อยเอา
เด็กจับของ
ลูกพันอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นพีขึ้นบ่ ฮะ บ่
เพราะว่าน้องได้กินนม
เอาอย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดน้องแล้ว อุ้ยอุ้ยเฮ็ดหยังอะพุ่นน่ะแสดงแท้เด้ จับข้างเดียว พุ่น
เด็กจบมือแปะแปะเรียกแค่เธอมือ
เออบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบา ยตบมือก็เป็นแล้ว
บ๊ายบาย จบมือ
อย่าแสดงบัดนั้นอย่าสามหาวหลาย
จับไหม
อย่าสามหาวหลาย
หลบไหม
อย่าสามหาวหลายอุ้ย เฮ็ดหยังบ่ได้หลับตาอยู่จังซั่นไอ้เขย่า เขย่าเลยปล่อยน้องให้น้องเฮ็ดเองด้วยหั่นน่ะพุ่นน่ะแข็งแรงแท้เด้หั่น
ไปไปไป
น้องสิจับอีหล่าย่างเด้หั่น
ไป
ปะเดี๋ยวแม่พาย่างเล่นปะ เอ้ยอารมณ์ดีแท้เด้ ไป เดี๋ยวพากันย่างเล่นยามมื้อแลง มีของน้องนาพี่TLไปด้วย
จับ
พี่TL
จ๋า
กับน้อง
เอลที
ใครอารมณ์ดีใครอารมณ์ดี ฮะ
วันเท
ย่างเล่นยามมื้อแลงอยู่ของน้องนา
วันเทนเดือน 12
มื้อ อื่นสิได้ไปไสก่อนหรอ
ไปเต้นวันลอยกระทง
บ่อีล่าได้เป็นคนไปเต้นพร้อมบ่
เราเป็นหัวหน้า
อีล่าเป็นหัวหน้า
แต่คนที่อยู่กลางๆก็ต้องไม่ได้เต้นนะคนอยู่กลางๆมันต้องยังถอยหลังเท่านั้น
บ่
เวลาเต้นท่าเนี้ยวนรอบอ่ะ
บ่
มูอีกคนนึงไปทางนี้มูอีกคนนึงไปทางเนี้ยและข้างหลังก็จะถอยลงมาแบบเนี้ยแล้วก็เต้นท่าแบบเนี้ย
จ้ะ น้องTL เรื่องเรียน การเรียนบ่ปานใดแต่ว่า เก่งเรื่องกล้าแสดงออก เรื่องกล้าแสดงออกเรื่องเรียนครูว่าบ่ปานใดครูว่า ตั้งใจเรียนเด้อให้เก่งพร้อมเด้อ กล้าแสดงออกพร้อมโอเค ฮะ
นั่งบอกว่า
ฮะใช่พอนี้เด้
เอ๊ะคนนี้
พอนี้เด้ พอนี้หดน้ำต้นไม้อยู่พอนี้เอ้ย วัน ใช่พอนี้ ตอนนี้เอ้ย
อุ้ยเอาลายโซ่เหี่ยงเนี่ยผู้สาว
ใส่เสื้อเอื้อยได้นี่
เหรอ
ใส่เสื้อเหี่ยวได้นี่
เหรอ เฮ้ยน้องก็ใส่ได้ จุ๊บจุ๊บ
น้องผู้ใหญ่น้องก็ใส่ได้แล้วเนาะ โอ้ยตามุนพลึงกึ่งอยู่บัดนี้
<laughs> คิวอย่าส้นกันหลายแม่
กึ่งอยู่นี่ ไปเดี๋ยวเรายางเล่น ไปเบิ่งพอนี้ดูหันใส่พอนี้เด้
เด็กคนนี้
พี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  เห็นว่าพอนะ
อุ้ยคนนี้
หดน้ำต้นไม้
ระวังน้ำนะแม่
ทาสีแล้วละบ่
แล้ว ถ้ามันแห้ง
ถ้ามันแห้ง น้องเอลที่อย่าติ่งดูแม่กองมันสั้นนะ ดีพอนี้เห็นอย่าง ดี ตอนนี้หดน้ำต้นไม้ไปใหญ่มาฟ้าวใหญ่เด้อ
เด็กกระปับ
พากันหดน้ำต้นไม้ยามมือแรงอยู่โคกหนองนา อ้วน ฟ้าวใหญ่เด้อ ฟ้าวใหญ่มาหดน้ำต้นไม้เด้อ
ปิดได้ปะ
ปิดได้ปะ
ลง
ไล่ดิ เฮ้ย ผู้ใดน่ะขี้ร้ายแท้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จึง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  จึงจึงจึง
คือผู้หายแท้บัดนี้
จึงจึง
เฮ็ดอืลืดอยู่ เฮ็ดอืลืดอยู่คือผู้หายแท้เบิ่งคอด้วยนะ
คำแพงไป
คอเด้ออยู่ใส่คอน่ะคุณน่ะ
คนละสีเลยฮะ
เบิ่งดูอีหยังนี่
คนละสีเลยฮะ
ฮะ
คนละสีเลยฮะ
คนละสีเลยบอกกับพอบอก พี่เทียวเลิกโรงเรียนแล้ว มีการบ้านบ่ลูก
มีสามเหลี่ยม
สามเล่ม
คุณครูมีกระดาษแจ้งหยุดน
บ่เอายุดน้ำบ่นี่
ำเอากระยุดไปลอยกระทงไง
บ่ยุดไปลอยกระทง ลอยกระทงกันนี่ละ น้องเฮาหลายแท้ลอยอยู่สวนเฮานี่ล่ะ
เออ
สะเฮาหลายแท้
แต่ว่าครูให้ไปเต้นอยู่นะ
บ่น้องที่เอาสิได้ไปเต้น วันลอยกระทง วัน หันหน้ามาเด้อ ขี้ยังงั้น
ที่ข้อเขานี่
กระดึบกระดึบ คักเลย เพื่อนน่ะ คักเลยขี้คอพอนี้กระดึบกระดึบกระดึบ
กระตากกระตากกระตาก
กระดึบกระดึบ
เอาบ่พุ่นพุ่น
ใช่
ผู้ใดผู้ใด
เอา
เย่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  ไปเลยไปเลย
ลิงเกาะคอพอป่ะนะ
เอ้ยเออ
เอา
ดึงหัวพ่อเจ็บป่ะ
เอา
เย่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 
เดี๋ยว
ปะปะปะ
ปะปะปะไปแล้ว
ปะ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 
ปะปะปะ
ปะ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 
แต่เช้าจนค่ำยังบ่ทันได้นั่งเลย เฮ็ดเวียกแต่เช้าจนค่ำเลยบ่ หือ เอา บ๊ายบาย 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 เฮ็ดแนวใด บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ใส่เสื้อหยังใหญ่แท้ ใส่เสื้อ XL บ่ ใส่เสื้อ XL ไปทางนี้ ไปส่งของ ไปเอาของกับแม่บ่มื้อนี้ หึ ของเฮาก็พร้อมส่งเนาะ มีปลาแห้ง มีเขียดแห้ง แล้วก็มีเส้นข้าวปุ้น ตอนนี้ก็พร้อมส่งแล้ว เดี๋ยวจั่งเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจแม่ปิ่น น้องTL และน้อง LT ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สองมือไหม เอามือมานี่ เอามือมานี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สบายดี